สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวน้องกะมาลุ้นว่าจันลังนี้มันสิหมานบ่น้อน้อครับผมพี่น้องเอ้ย สองสามมือแล้วครับผมที่ ถือติดต่อกันครับผม มือละสองครับ เดี๋ยวเอายกเบิ้งครับพี่น้อง น้ำซาครับผม เพราะมัน ปลามันขึ้นเสื่องเนาะครับเนาะเอามาลุ้นกันครับพี่น้องเฮ้ย สามหลังเด้อพี่น้องมื้อนี้ อุ้ยหลังนี้บ่ถือครับ มาสีแม่มันนี่ ไปหลังต่อไปครับ ใส่ไว้แล้วครับ ไป โอ้ ว่าแต่มันสิถือ ได้ยินเสียงมันต่ำตึกตึกตึกอะไรเนาะ มันคือบ่ถือพี่น้อง เบิ่งหลังนี่สิ โอ้ยคำแล้วครับผม วานเขาวานน้ำกันยังพี่น้องโอ้ยหลังนี้บ่ลันครับ หลังหนึ่งครับผมอยู่ขอกงัวครับไป โอ้ครับผมนี่จันหลังหนึ่งครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลันครับพี่น้องเดี๋ยวตัดหญ้าให้งัวกันเด้อครับพี่น้องเด้อ คอยมาเบิ่งครับ มันห้องครับมันห้อง พี่น้องฮ้อน เดี๋ยวเวลาเบิ่งแล้วผมหอบหญ้าให้งัวครับผมแล้วครับผมบ้านนอกเข้าเนาะครับวิถีชีวิต ลุ้นกันครับผม ว่าจะโดนตัวไหมโอ้ ยังนี่ครับพี่น้อง พญานาคครับ พญานาคหรือเปล่าพี่น้อง โอ้ย คือเขามาได้เนาะครับผม โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันโบแมนครับมันงาใหม่ครับพี่น้อง โอ้ยเอาออกก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ อื้อ เฮ้ยหลอกกันจะได้ ถ้าว่าจะปลาไง โอ้ยสามหลังครับพี่น้องเดี๋ยวครับเผื่อมันถึงแล้วครับพี่น้องพี่น้องเนาะหมานหมานครับ ใส่ก่อนครับ เอาละ ระหว่างการเดินทางครับ มีสิทธิ์ถือบ่ครับผมจัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมเข่าสวยๆธรรมชาติครับผมกับบ่าวนองครับพี่น้องเออไป เพื่อได้กับเข่าครับ ถือไว้หน้าของหันครับ หลังที่สาม เพื่อมันลั่นอีกครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลั่นบ่ ลั่นให้โบลั่นครับผมพี่น้องเอามาดูกัน การผลประกอบการของมือนี้ครับผมพี่น้องบอครับ เดี๋ยวเอามีมือมานประมาณแล้วครับผม ได้ พญานาคไปเราตัวหนึ่งแล้วครับเนาะโอ้ยสิประมาณจะไหนเนาะไปพี่น้องเสมอกันครับ